Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมในช่วงบ่ายๆ นะครับ กับเรื่องราววัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม และพระคณาจารย์ในจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมกับพระคณาจารย์ในจังหวัดใกล้เคียง ผมจะได้สลับปรับเปลี่ยนนำเอาวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ต่างๆ มาให้กับพี่น้องได้ชมอยู่เป็นประจำๆ นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะได้นำเอามีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆ ศิลปะแบบโบราณนะฮะ ยุคต้นเลย เอามาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ การที่เราได้ชมวัตถุมงคลแบบหลากหลายรูปแบบนั้น มันเป็นทางเลือกสำหรับที่เราจะสะสมนะครับ วันนี้ก็จะได้นำเอามาให้กับพี่น้องได้ชมว่าเราควรจะสังเกตอย่างไร เราควรจะสะสมอย่างไรนะ ธรรมชาติเราควรจะดูอย่างไร เดี๋ยววันนี้มีคำตอบให้ทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผม อยากจะรู้จักกับผมนะครับ ก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 นะครับ ตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อกับผมโดยตรงนะครับ ท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้แหละนะครับ อย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ID ไลน์เด็ดขาดนะครับ เป็นไลน์เก่าผมเข้าดูไม่ได้ ท่านต้องเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรเท่านั้นนะครับ เมื่อทักทายเข้ามาแล้วขอร้อง อย่าถามเรื่องเก๊แท้ใช่หรือไม่ใช่ ใช่หลวงพ่อเดิมหรือเปล่า ใช่หลวงพ่อกันหรือเปล่า อย่างเงี้ย ไม่ต้องถาม เพราะผมไม่ตอบแม้แต่กรณีเดียวนะครับ ต้องบอกไว้อย่างนี้ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะ ขนาดพูดทุกวันก็ยังถามเข้ามาเยอะ พอเราไม่ตอบก็จะรู้สึกไม่ดีนะฮะ จะรู้สึกไม่ดี พอตอบไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นผมขอปฏิเสธตรงนี้นะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ๆ นะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้แล้วเนี่ย ท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอนะครับ โอเค วันนี้เราเข้าสู่เรื่องราวกับวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมประเภทมีดหมอนะครับ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรในมีดยุคต้นๆ นะครับ บางคนเห็นมีดลายแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นลายของหลวงพ่อเดิมนะครับ ไม่รู้ เพราะว่าเป็นมีดยุคต้น อันนี้ขนาดความยาวเฉพาะใบมีดเนี่ยนะครับ เฉพาะใบมีดเนี่ย 10 นิ้วครึ่งนะครับ ยาวรวมด้ามและฝักเนี่ย ยาวรวมด้ามและฝักนะครับ ก็ประมาณ 17-18 นิ้วนะครับถือว่าเป็นมีดขนาดใหญ่ ถือว่าเป็นมีดขนาดใหญ่นะครับ มีดเล่มนี้มีลักษณะเป็นทรงโบราณและช่างท่านนี้เป็นช่างยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิม เคยได้รับฟังจากคนเฒ่าคนแก่ว่า ศิลปะแบบนี้นะครับ เป็นช่างท่านหนึ่งที่อยู่แถวท่าน้ำอ้อยนะครับ เป็นช่างท่านหนึ่งนะครับ ก็ฟังจากคนเฒ่าคนแก่เล่ามานะแล้วมีดเล่มนี้ผม ได้มาจากน้องคนหนึ่งที่อยู่ในเพจนะครับผมเห็นว่าลายนี้เป็นลายโบราณเป็นลายหายาก ก็ เลยขอเช่าไว้นะครับ มาดูลักษณะปลายมีดนะครับเป็นปลายมีดเรียวแหลมมากนะครับ แล้วก็เป็นเหล็กที่ไม่เป็นสนิมด้วยนะครับ นี่เหล็กเก่านะครับมีดมีอายุเกิน100 ปีนะครับมีดลายนี้ เป็นลายที่ นานๆพบทีหนึ่งนะครับ ส่วนมากเราก็จะเห็นอยู่ในมีดหั่นหมากลายนี้นะครับมีดหั่นหมากแล้วก็หลากหลายรูปทรงนะ ช่างท่านนี้ตีหลากหลายรูปทรงของมีดในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นลายกนกลายไทยนะลายกนกลายไทยในยุคต้นๆเราเรียกว่ามีดแบบนี้ทรงปลาหลด นะรูปร่างเขาจะคล้ายๆกับปลาหลดเห็นไหมครับทรงปลาหลดเนี่ยทรงปลาหลด ยาว เรียวแหลมแหลมมากด้วยนะครับแล้วก็เหล็กดีมากนะเหล็กดีเหล็กไม่เป็นสนิมเลยนะครับ นี่ ดูคราบไคลนะครับ นี่ ดูสิครับ ลักษณะผิวของมีดแห้งสนิทนะครับ เนี่ยการตอกเห็นไหมครับเป็นการตอกสิ่วชัดเจนในมีดยุคต้นๆเนี่ยเราจะได้เรียนรู้วิธีการตอกสิ่วของเขานะครับวิธีการตอกเนี่ย นี่เห็นไหมครับ ชัดเจนมาก นะฮะ ตอกมือชัดเจนมากเห็นไหมครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้ มันเป็นพื้นฐานนะครับ มันเป็นพื้นฐานสำหรับพี่น้องท่านใหม่ๆควรจะเห็นควรจะดูนะครับ เพราะว่าเราจะนำไปใช้พิจารณามีดยุคปลายซึ่งมันมีความปราณีตมากกว่านี้ ลายตอกลายอะไรพวกนี้นะครับเขาจะปราณีตมากกว่านี้ เราจะต้องเห็นจากหยาบไปหาละเอียดนะครับจากหยาบไปหาละเอียด หยาบเห็นบ่อยๆนะครับปราณีตขึ้นมาหน่อยเห็นบ่อยๆปราณีตสุดๆเห็นบ่อยๆเพื่อเราจะคัดแยกมีดที่เป็นประเภทมีดปั๊มมีดหล่อนะครับ ต้องแยกให้ออกจากกันเพราะว่ามีดปั๊มมีดหล่อมีดปั๊มนั้นมันเป็นยุคหลังพ.ศ. 2500 ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันไม่ใช่มีดหลวงพ่อเดิมแต่มีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยจะเป็นการตอกมือเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นการตอกสิ่วอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าลายที่เรามองได้ง่ายๆชัดเจนนะครับเขาเรียกว่าลายหยาบๆนะการตอกสิ่วหยาบๆแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ลักษณะแบบนี้แหละ เราควรจะพิจารณาควรจะเห็นอยู่บ่อยๆเพื่อนำไปพิจารณาลายที่ละเอียดมากกว่านี้นะครับ บางคนไปเห็นที่มันละเอียดมากว่าเป็นปั๊มไม่ใช่นะครับมันมีจุดสังเกตอยู่นะครับว่า ความชำนาญของช่างเมื่อเขาชำนาญมากขึ้นมากขึ้นในยุคปลายๆนั้น มันจะละเอียดมากขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมครับลายกนก เขาเรียกว่ากนกลายไทยกนกเถาวัลย์พวกนี้นะครับ แล้วก็ เรามาดูพวกอลูมิเนียมเก่าอลูมิเนียม100 ปีนะครับ เนี่ยอลูมิเนียมขาปิ่นโต100 ปีเนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับ มีดเล่มนี้ดูง่ายนะครับนานๆพบเจอทีหนึ่งนะครับนานๆพบเจอทีหนึ่ง เนี่ยอลูมิเนียมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาหาได้ง่ายๆราคาไม่แพงสำหรับพวกอลูมิเนียมในยุคก่อนราคาไม่แพงแต่ก็คงทนต่อพวกสนิมพวกอะไรเนี่ยก็นิยมเอามาทำเป็น ปลอกมีดนะครับปลอกรัดกันมีดปลอกรัดฝักมีดอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนไม้นั้นเก่ามาก เก่าซีดเลยนะครับไม้นี่เก่าซีดเลยนะครับ นี่ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมในยุคต้นๆนะครับ ไม่เราจะเห็นมีดในยุคต้นๆที่จะเป็นมีดของครูบาอาจารย์ต่างๆเยอะเลยนะครับที่ใช้พวกอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะครับหลวงพ่อลุ่งอย่างนี้นะครับหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อเดิมนะครับแม้กระทั่งหลวงพ่อกวย ยุคหลังๆมาก็จะเป็นหลวงพ่อบุญมีนะครับหลวงพ่อบุญมีพวกนี้นะครับ ก็จะใช้ พวกอลูมิเนียมขาปิ่นโตนี้เยอะนะครับ นี่ไหมครับอลูมิเนียมเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับแม้กระทั่งหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับมีดบางเล่มของท่านก็ ถูกรัดด้วยพวกอลูมิเนียมขาปิ่นโตเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็น วัสดุที่หาง่ายราคาไม่แพง save งบประมาณได้เยอะนะครับ เนี่ยเก่าจริงนะครับอันนี้เก่ามากๆด้วย นี่ไหมครับ นี่ไหมครับ เดี๋ยวขอส่องให้ดูเลย อ่ะ มันเป็นลายที่ นานๆเห็นทีหนึ่งนะครับ นี่ไหมครับ ลักษณะช่างท่านนี้ตีมีดออกมาหลากหลายรูปทรงนะครับ ขอโทษครับ นี่เราดูเห็นผิวมีดมันร่อนเห็นไหมครับผิวมีดมันร่อนมันแห้งนะครับ ผมก็จะทำวิดีโออยู่กลางแจ้งนะครับ ดังนั้นเสียงนกไม่ว่าจะเป็นเสียงนกกระเหว่าเสียงอีกาเสียงหมาเสียงรถขายของนี่ก็จะเข้ามาแบบธรรมชาติเลยนะครับผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ จะไปทำในห้องก็แสงไม่ค่อยได้นะครับเปิดไฟแล้วก็แสงมันไม่ธรรมชาติผมก็เลยมาทำกลางแจ้งอย่างนี้แหละครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับรอยที่เขาล่อนออกไปผิวมีดเขาล่อนออกไปเห็นไหมครับ เหล็กดีมากนะครับเหล็กพวกนี้เป็นเหล็กสูตรผสมหลายอย่างนะครับ ผสมหลายอย่าง เนี่ยลักษณะ เวลาเราตะแคงแล้วเราจะเห็นว่าเหล็กพวกนี้มันแห้ง พอมันแห้งแล้วมันร่อนออกไปบางส่วนที่ยังไม่ร่อนมันก็จะเกิดความสูงต่ำในผิวของมีดนะฮะไอ้ที่ร่อนออกไปก็จะลึกไอ้ที่ยังเหลืออยู่ก็จะสูงอย่างเงี้ยเป็นเนินอย่างเงี้ย มันบ่งบอกถึงว่าผิวของมีดเขาหมดสภาพเป็นร้อยปีนะครับ นี่เห็นไหมครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบเดียวกับมีดที่อยู่ในหนังสือที่ อาจารย์ติ่งหรือเฮียติ่งนะท่านรวบรวมไว้นะครับซึ่งเป็นประโยชน์มาก นี่เป็นลายนี้นะครับ เนี่ยลายที่เฮียติ่งนะครับก็เป็นลายเดียวกันนะเป็นลายเดียวกันเห็นไหมครับ นี่เป็นลายเดียวกันเลยนะครับ แต่ที่ในหนังสือเนี่ยเขาก็จะมียัน มีตัวอุม้วน อยู่ข้างล่างอีกนะครับแต่อันเนี้ยไม่มีมีแต่กนกลายไทยซึ่งเป็นลายเดียวกันนะครับ เนี่ยเป็นลายเดียวกันเลยนะเป็นลายเดียวเป็นฝีมือเดียวกันนะเป็นฝีมือเดียวกันช่างคนเดียวกันนะครับ นี่เห็นไหมครับเป็นช่างคนเดียวกันเลย ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะเป็นช่างคนเดียวกันลักษณะมีดก็จะเป็นปลายแหลมเรียวแบบเดียวกัน นะเป็นทรงปลาหลดนี่แหละครับ เป็นมีดทรงปลาหลดนะเป็นมีดขนาดใหญ่นะครับแต่เนี่ยเขาแกะด้วยงานะครับ เนี่ยเขาแกะด้วยงาด้ามนะครับแต่อันนี้เขาก็รัดด้วยพวกเงินรัดแล้วก็แกะลายนะฮะลายแบบนี้นะครับลายโบราณนะครับแกะลาย แต่นี้เป็นอลูมิเนียม เป็นอลูมิเนียมขาปินโตนะครับ เป็นลายเดียวกันนะเป็นลายเดียวกันเห็นไหมครับนี่ลายแบบนี้ นี่แหละครับเป็นมีดที่ดูง่ายสบายตานะครับเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะ มีดเล่มนี้เป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่ก็จะมีบางส่วนที่ เป็นสนิมขุมเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เยอะนะครับไม่เยอะ เนี่ยบริเวณนี้นะครับ ไม่เยอะ เนี่ยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ เหล็กพวกนี้จะผสมเหล็กอาถรรพ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็ก เขาเรียกว่าตะปูสังควานอนนะครับ เหล็กโบสถ์วิหารยอดโบสถ์วิหารอะไรพวกนี้ แม้กระทั่งพวกบาดแตก พวกผานพวกไถพวกเคียวพวกอะไรพวกนี้นะครับ พวกระฆังหรือว่าพวกอะไรพวกนั้น บางทีนี่เหล็กน้ำพีก็จะมีด้วยนะเขาผสมนะครับ คือผมไปเห็นท่านพระอาจารย์ต่วนพระอาจารย์โทนแห่งวัดเขานางต่วมนะ ท่านตีมีดเนี่ยท่านจะเอาพวกผานพวกไถพวกตะแกรงเหล็กตะแกรงเขี่ยผีเหล็กตะแกรงรองผีแล้วเผาผีอ่ะ พวกผานพวกไถพวกอะไรพวกนั้นเนี่ยแกเก็บมาหมดเลยแกเก็บมาตีผสมหมดเลยนะอาจารย์โทนวัดเขานางต่วมนะ ท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อพัดแล้วก็เป็นสายนี่แหละครับสายหลวงพ่อเดิมนี่แหละครับตีมีดสวยมากนะครับ ตีมีดสวยผมได้ไปกราบนมัสการท่านอยู่ ญาติของท่านก็อยู่ใกล้ๆผมเนี่ยยังอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเต็มเลยเนี่ยพระอาจารย์โทนเมื่อสมัยก่อนท่านก็อยู่นี่นะ อยู่แถวที่ผมอยู่นี่แหละญาติของท่านก็อยู่ที่นี่เต็มไปหมดนะญาติของท่านอยู่ที่นี่นะครับ โลกมันกลมมากนะครับ นี่ไหมครับมีดเล่มนี้ นะเป็นมีดสวยมากนะครับมีดสวยนะนี่ เห็นไหมครับเก่าดูง่ายเลยนะครับ เขารัดอลูมิเนียมไว้ตรงท้ายด้วยนะเนี่ยท้ายแบบนี้นะครับเก่าอลูมิเนียม100 กว่าปีนะครับ เนี่ยไม้ก็100 กว่าปี มีดเห็นไหมครับ ลายเดียวกันเลยนะครับนี่ลายเดียวกันเลยนะครับ เนี่ยช่างคนนี้นะครับ แบบนี้ก็มีที่ท่านตีนะครับแบบนี้ก็มี เนี่ยหนึ่งเล่มใหญ่ๆเลยนะครับ หนึ่งเล่มใหญ่ๆเลยนะ17-18 นิ้วนะครับเล่มนี้17-18 นิ้ว นี่ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับสวยงามมากนะครับสำหรับทำพิธีอะไรเนี่ยจะดีมากเพราะเหล็กไม่ต้องรักษาอะไรมากนะครับแล้วดูง่ายด้วยนะ ดูง่าย นี่เราดูพวกฝักพวกอะไรเขานี่นะก็เก่าจริงๆนะครับเนี่ย ฝักนี่เก่ามากดูอลูมิเนียม100 กว่าปีเนี่ยนะครับ นี่ตีพับแบบนี้เลยนะครับตีพับแบบนี้นี่เห็นไหมครับ มีดถูกใช้มาจน ฝักนี่จนโอ้โหซีดนะครับฝักนี่ซีดเลยนะ ดูดิครับฝักเขานี่ซีด ดูไม้เนี่ย รู้ว่าเก่าเลยนะครับเก่ามาก รอยใช้มาโชคโชนนะมีดเล่มนี้นะ มาดูอีกเล่มหนึ่งนะที่มีลักษณะเป็นมีดลายเดียวกันนะเป็นมีดลายเดียวกันอันนี้เป็นมีดลักษณะ เป็นช่างคนเดียวกันนะครับเป็นช่างคนเดียวกันที่ ตีมีดนะครับเป็นช่างคนเดียวกัน นี่ลายเห็นไหมครับ ผมจะให้ดูว่าที่เรารู้ว่าเป็นช่างคนเดียวกันเนี่ย ท่านดูพวกนี้นะ นี่ไหมครับท่านดูพวกไอ้ กนกดอกไม้เนี่ยกนกใบไม้พวกนี้นะครับ เป็นช่างคนเดียวกันหมดเลยนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าช่างคนเดียวกันนะครับศิลปะเดียวกันช่างคนเดียวกัน นะครับแต่ว่ารูปทรงต่างกัน รูปทรงต่างกันแต่ว่าเป็นมีดยุคเดียวกัน การต่อการอะไรเนี่ยชัดเจน ชัดเจนในเรื่องเครื่องมือนะครับเนี่ยตอกปลิ้นเลยนะครับตอกปลิ้น บางเล่มนี้ก็จะเป็นพวกสนิมขุมแบบนี้นะเป็นสนิมขุมแบบนี้ นี่สนิมแห้งๆแบบนี้นะสนิมขุมจำสนิมแท้ๆแบบนี้ไว้นะครับ สนิมแห้งๆแบบนี้นะครับไม่ใช่สนิมเปียกๆนะครับ นี่คือลักษณะมีดหั่นหมากนะครับ ที่อยู่ในตะกร้าหมากคุณย่าคุณยายคุณตาในสมัยก่อนที่เขาเคี้ยวหมากกัน แล้วเหล็กเป็นเหล็กดีแบบเดียวกันนี่ดูพวกสนิมขุมที่มันเป็นสนิมแท้ๆนะครับ สนิมแห้งๆสนิมที่มันระเบิดมาจากในตัวเหล็กนี่ไหมครับนี่อย่างนี้เป็นครูเรื่องสนิมขุมนะ แล้วเป็นครูในเรื่องรอยตอกเนี่ยสนิมขุมเห็นไหมนี่ลักษณะแบบนี้นะครับท่านจำลักษณะสนิมอย่างนี้ไว้ให้ดีนะครับสนิมอย่างนี้ถ้าเหล็กบางอย่างมันจะเกิดขึ้นนะครับ กับเหล็ก100 ปีนะ100 กว่าปีนะครับ นี่อย่างนี้ งาก็เป็นงาอย่างนี้นะครับเป็นงาเก่าเนี่ยงาเก่างาขาวอย่างนี้ นี่นะครับ ดูง่ายสบายตานะครับเล่มนี้ก็รัดด้วยอลูมิเนียมขาปินโตเหมือนกัน เนี่ยอลูมิเนียมปลอกเป็นอลูมิเนียมเห็นไหมครับด้ามเป็นงา เนี่ยนะครับเนี่ยลายเดียวกันเลยช่างคนเดียวกันนะครับ เนี่ย ช่างคนเดียวกันคนเฒ่าคนแก่บอกว่าช่างท่านนี้ ตีมีดส่งให้กับหลวงพ่อเดิมในยุคก่อนนะครับ ไม่รู้จักชื่อนะครับไม่รู้จักชื่อแต่เขาบอกว่าอยู่ท่าน้ำอ้อยนะเป็นช่างท่าน้ำอ้อยนะครับ แล้วมีดอย่างนี้ก็เห็นอยู่เนืองๆนะครับแต่นานๆทีนึงนะเห็นอยู่เนืองๆนานๆทีนึง ก็จะเห็นนะครับไม่ใช่เห็นได้ง่ายๆนะครับคน ไม่รู้ว่าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมด้วยซ้ำนะครับเนี่ยมีดอย่างนี้แหละครับเป็นมีดที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงพ่อเดิมนะครับ มีประสบการณ์สูงมีความเข้มขลังสูงนะครับทั้งด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาด คงกระพันชาตรีป้องกันเรื่องสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษอะไรต่างๆนะครับ สัตว์ร้ายสัตว์มีพิษพวกฝีพวกอะไรพวกนี้นะครับทำน้ำมนต์อาบดื่มนะครับ รู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเหมือนโดนของโดนอะไรพวกนี้นะครับ ไปหาหมอก็หมอบอกแข็งแรงดีปกติดีแต่เรารู้สึกว่าเราไม่สบายเรารู้สึกว่าเรามีปัญหาเนี่ย ก็ลองทำน้ำมนต์อธิษฐานถึงหลวงพ่อนะครับอธิษฐานถึงหลวงพ่อแล้วเอามีดเนี่ย ทำน้ำมนต์ นะครับ ทำน้ำมนต์ให้ หลวงพ่อท่าน เสมือนกับ หลวงพ่อท่านมาทำเองเพราะมีท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกไว้นะทันทีที่จมลงไปน้ำในน้ำมนต์ น้ำนั้นก็จะกลายเป็นน้ำมนต์ ที่ผ่านมีดเล่มนี้นะครับ เนี่ย ก็จะสามารถ บรรเทาเรื่องทุกโศกโรคภัยนะครับ เนี่ยฝันไม่ดีนะฝันร้ายอยู่เป็นประจำนะครับ จิตใจห่อเหี่ยวนะรู้สึกว่า โดนของโดนคุณไสยมนต์ดำก็ใช้ถอนของถอนคุณไสยมนต์ดำได้ ปราบอาถรรพ์ได้ทั้งหมดนะฮะภูตผีปีศาจอะไรต่างๆนี้ก็มีดหลวงพ่อเดิม มีชื่อเสียงมานานแล้วนะครับอย่างนี้ นะครับ ล้างอาถรรพ์อะไรพวกนี้ได้เลยนะครับนี่ มีดเล่มนี้เป็นมีดที่มีขนาดความยาวเนี่ย ขนาดความยาวรวมด้ามและฝักเนี่ยประมาณ8นิ้วนะครับเนี่ยประมาณ8นิ้ว ตะกี้ประมาณ 17-18 นิ้วนะครับเล่มนี้ประมาณ8นิ้วเล่มเมื่อสักครู่เนี้ย ยาวกว่ามีดเล่มนี้ประมาณ10นิ้วเลยทีเดียวนะครับ นี่คมนะครับมีดเล่มนี้เขาใช้หั่นหมากอยู่นะ คมเลยนะครับเนี่ย นี่เล่มหนึ่งนะครับ งาเป็นงาขาวนะครับเนี่ยเป็นงาเหลืองอย่างนี้เลยนะครับงาดูง่ายนะงาแบบนี้เป็นงา100 ปีนะครับ เป็นงา100 ปีเดี๋ยวผมจะให้ดูมีดอีกเล่มหนึ่งนะมีดเล่มนี้ ก็จะเป็นมีดทรงหั่นหมากเหมือนกันนะครับแต่มีดเล่มนี้ ครบสูตรมากมีดเล่มนี้ดูความเก่าเขาเกิน100 ปีนะครับ เป็นช่างคนเดียวกันนะนี่ดูไม้เก่าเนี่ยอันนี้เก่าจริงนะเก่าจริง เก่าจริง ดูดิครับเก่ามาก นี่เก่าอย่างนี้เลยนะครับ แล้วมีดเล่มนี้มีรอยจานเต็มไปหมดนะมีรอยจานเต็มไปหมดเต็มด้ามเลยนะครับ นี่จานเต็มด้ามเลย นี่นะครับ นี่ จานเต็มด้าม นี่ยันนะโมพุทธายะ จานเต็มเลยนะครับ อันนี้ผมไปรัดหวายมาใหม่นะ เพราะว่าที่รัดฝักเขาชำรุดนะครับ ไม้เก่าเกิน100 ปีนะครับเป็นมีดยุคเดียวกันที่ผมให้ดู3เล่มเนี่ยเป็นมีดยุคเดียวกันทั้งนั้นนะครับ เนี่ยเป็นมีดยุคเดียวกันทั้งนั้น ดูผิวของไม้เนี่ย นี่ก็มีรอยจานที่ฝักด้วยนะเห็นไหมครับมีรอยจานที่ฝักด้วย ลางๆลางๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม้ผิวไม้นี่ผุเลยนะครับ เนี่ยผิวของไม้นี่ผุ นี่โลหะดำ นะโมพุทธายะตรงนี้เขียนว่านะโมพุทธายะจานนะโมพุทธายะอันนี้เป็นยันพระเจ้า5พระองค์นะครับ ทางนี้ อะไรไม่รู้มันลาง เลือนมากนะครับ อันนี้ก็นะโมพุทธายะเหมือนกันมั้งครับ โอ้ไม้เก่ามากเป็นไม้พยุงนะครับอันนี้เป็นไม้พยุงนะ เก่าสุดๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านใน ให้ดูด้านในเป็นลายเดียวกัน เนี่ยเป็นลายเดียวกัน เนี่ยนะครับ เป็นลายเดียวกันเลยเห็นไหมครับ โอ้เก่าสุดๆอะนะครับเก่ามาก100 กว่าปีนะครับมีดเล่มนี้ เราอยากจะดูมีดแท้มีดอะไรพวกนี้ดูปั๊บรู้เลยเนี่ยแท้เลยนะครับแท้ไม่รู้จะแท้ยังไงแล้วนะครับ แท้ดูง่ายอ่ะมีดอย่างเงี้ยแท้ดูง่ายนะครับ เก่ามาก เก่าจริงๆนะมีดเล่มนี้เก่ามากนะครับ คือธรรมชาติ เขาเก่าจริงๆ โน่นนะเห็นไหมครับ ดูรอยตอกปิ้นดิดูรอยการต่อการอะไรนี่เขาปิ้นไปหมดนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดูเหล็กสิ นี่สนิมพวกสนิมขุมพวกนี้นะครับ เป็นครูได้หมดเลยนะครับนี่เป็นครูได้หมดเลยเนี่ย ร่องเลือดใหญ่นะครับมีดเล่มนี้ร่องเลือดใหญ่ เป็นช่างเดียวกันทั้ง3เล่มนะครับ ที่ให้ดูเนี่ยเป็นช่างเดียวกันทั้ง3เล่ม โอ้แต่คลาสสิกมากมีดเล่มนี้คลาสสิกมากเป็นมีดหั่นหมากนะครับอยู่ในตะกร้าคุณย่าคุณยายนะบ้านเนี้ยเป็นบ้านเก่าแก่นะเป็นบ้านเก่าแก่อยู่ที่ทางหนองหม้อหนองแอกอะไรนี่นะครับ ผมได้มานานแล้ว บ้านเนี้ยมีมีดเก่าๆทั้งนั้นมีดำไม้ฝักไม้เก่าๆทั้งนั้นนะครับผมได้มาหลายเล่มแล้ว เนี่ยทรงโบราณทรงหั่นหมากอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าเป็นมีด แบบเดียวกันนะเป็นมีดแบบเดียวกัน ฝีมือเดียวกัน นะฝีมือเดียวกันแบบเดียวกัน นะ ฝีมือเดียวกันแบบเดียวกันทั้ง3เล่มเลยนะครับ3เล่ม3แบบ3สไตล์นะครับ แล้วยังมีแบบอื่นๆอีกนะยังมีแบบอื่นๆที่ช่างท่านนี้ตีรูปร่างออกมานะครับที่เป็นมีด ลักษณะ แตกต่างกันอีกเยอะ อีกหลายอย่างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทยอยมาให้ท่านได้ชมอยู่เนืองๆกันแล้วกันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละเอามีดโบราณโบราณมาให้ท่านได้ชมนะครับ เผื่อเราไปเจอตามบ้านคนเฒ่าคนแก่ จะได้ พิจารณาได้ว่าอันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะเพราะผมได้ทำ ซูมให้ท่านเห็นได้ชัดๆแล้วว่ามีดแบบนี้เป็นมีดทรงโบราณนะครับ ท่านก็ลอง จดจำดูนะครับมีดดูง่ายสบายตานะครับ โอเคครับพี่น้องถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมได้ทำออกมาเป็นประจำนะครับ หรือพี่น้องท่านใดที่อยากจะพูดคุยกับผมอยากจะรู้จักกับผมก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 ตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อโดยตรงกับผมทางโทรศัพท์เมื่อเข้ามาแล้ว ก็อย่าถามเรื่องเก๊แท้ใช่ไม่ใช่ถึงไม่ถึงเนี่ยไม่ต้องถามนะครับเราศึกษาจากวิดีโอดูนะครับพอถามไปผมก็ไม่ตอบหรือตอบ หรือผมไม่ตอบเพราะไม่เป็นประโยชน์นะฮะท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้อย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ID ไลน์นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณ20กว่านาทีนะครับก็คงจะพอไว้ประมาณนี้เจอผมพบกับผมวิดีโอหน้ากันแล้วกันนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
Buddham saranam gacchami. Dhammam saranam gacchami. Sangham saranam gacchami.